สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Alice Lockpao นะคะอาม่าพามาเที่ยววัดป่าดาราภิรมย์ค่ะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดนี้สวยมากเลยค่ะ ตามอาม่ามาดูนะคะ ดูบรรยากาศสิคะว่าสวยแค่ไหนนะคะ มีดอกบัว เราจะเข้าไปไหว้พระกันนะคะ ใช่ วัดนี้มีประวัติเจ้าดารารัศมีนะคะ เดี๋ยวตามมาเข้ามาดูนะคะ นี่เป็นพระเจดีย์นะคะ แล้วก็จะออกไปทางพม่าด้วย สถาปัตยกรรมแบบพม่านะคะ ตุงค่ะ อันนี้เรียกว่าตุงนะคะของทางเหนือค่ะ เขาก็ติดประดับประดาให้สวยงามไงคะ มา อ๋อ อันนี้ไหว้พระเจดีย์นะคะ ดวงฤกษ์นะคะ เจดีย์พระพุทธบาทนะคะสี่รอยวัดป่าดาราภิรมย์นะคะ เดี๋ยวตามอาม่ามานะคะ ในเชียงใหม่เนี่ยเขาจะเป็นสิงห์เป็น